บัวช่วยใช้มันกันเราเรากันละเสีย
Yeah, boy.
และวันนี้เราก็อยู่กันที่ปาร์ตี้สุด exclusive กันเลยนะฮะ บอกเลยว่าวันนี้มาในตรีมอาชีพในฝัน และมามอบความสุขและสนุกหรรษากับวงสำรวยเสียงแคนเจ้าเดิมอีกแล้วบอกเลยว่าวันนี้การันตีความสนุกและความมันกันอีกแล้วนะฮะ
ต้องนะครับ
หลายคนอาจสงสัยว่าเอ๊ะนี่คืองานอะไรนะฮะ ต้องบอกเลยว่าเป็นงานวันเกิดนะครับผม เกิดอยากกินครับ เดี๋ยววันนี้เราพาไปดูบรรยากาศโดยรวมแล้วกันนะครับผมว่าจะมีความมันและความสนุกขนาดไหนนะครับผมจากวงสำรวยเสียงแคนนี่เองนะเริ่มต้นจากการประกวดชุดแฟนตาซีสุดยอดเยี่ยมกันก่อนละกันใครเต้นดีใครเต้นสวยนะครับผมรับไปเลยนะครับ หนึ่งพัน บาทครับผมและนี่ก็เป็นภาพกิจกรรมภายในงานนะครับผมบอกเลยว่าสนุกมากๆนะครับผมเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศใกล้ๆกันดีกว่านะฮะผมกับวงสำรวยเสียงแคนอีกแล้วนะฮะ ตื่นเช้ามานะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติอีกหนึ่งที่แล้วกันนะฮะที่บอกเลยนะครับว่าอยู่แค่อุทัยนี่เองนะครับผมก็คือหุบป่าตาดนี่เองนะฮะต้องบอกเลยว่าใครที่ต้องการบรรยากาศธรรมชาติแล้วก็เงียบสงบนะครับผมบอกเลยว่าแนะนำจุดนี้เลยฮะซึ่งวันที่ผมไปตรงกับวันที่ฝนตกด้วยนะครับบรรยากาศบอกเลยว่าโอ้โหสุดจริงๆนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยไปนะครับผมบอกเลยว่าต้องไปลองสักทีหนึ่งนะฮะบรรยากาศและความรู้สึกนะครับผมทำให้เรารู้สึกเหมือนหลุดไปอยู่ในโลกล้านปีเลยก็ว่าได้นะและช่วงนี้ก็ขอส่งท้ายไปด้วยบรรยากาศสวยๆของอุทยานหุบป่าตาดจังหวัดอุทัยนี่เองนะครับผม ใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับผมผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ